สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily ในช่วง Star Wars Day กันอีกแล้วนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับเรื่องราวของจักรวาล Star Wars ที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน ไม่ว่าจะเป็นจักรวาลของ Legend หรือว่า Canon นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสปีชีส์หนึ่งครับในจักรวาล Star Wars ที่เรียกได้ว่าคงเป็นสปีชีส์ขวัญใจของใครหลายๆ คนแน่นอนครับ ซึ่งเผ่าพันธุ์ที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยนะครับคือเจ้าพวกนี้เลยครับ เจ้าหมีตัวจิ๋วแห่งดวงจันทร์เอนดอร์นะครับผมชาว Ewok นั่นเองนะครับผมวันนี้เรามี เจ็ด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Ewok มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน เรียกได้ว่าแต่ละอันเนี่ยนะครับแปลกมากๆเลยแปลกแบบทุกคนอาจจะไม่เคยคิดถึงกันมาก่อนด้วยซ้ำถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับหนึ่งนะครับ Ewok เนี่ยไม่ใช่สัตว์ที่น่ารักเสมอไปหรอกครับผมเพราะเจ้าพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบกินมนุษย์นะครับอย่างที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับใน Star Wars ภาค Return of the Jedi เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับฉากที่บรรดากลุ่มของฮันโซโลเนี่ยถูกจับไปนะครับเตรียมที่จะไปย่างอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้ ซี ทรี พี โอ ช่วยไว้เนี่ยเหล่าแก๊งพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็อาจจะกลายไปเป็นบาร์บีคิวแล้วก็ได้ ซึ่งในตอนจบของภาคนี้เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่ามีหมวก Stormtrooper เนี่ยถูกเอาไปทำเป็นกลองซะแล้วนะครับซึ่งฝรั่งหลายคนเนี่ยเขาก็ได้ตั้งทฤษฎีถามกันว่าแล้วคนที่อยู่ในหมวกนั้นล่ะครับไปอยู่ไหนแล้วอาจจะกลายไปเป็นมื้อเย็นของพวก Ewok แล้วก็เป็นได้นะครับทุกคนเรื่องที่สองเนี่ยนะครับพวกมันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มูเตรูมากๆเลยนะครับเป็นสัตว์สายมูมากๆก็คือมันเนี่ยเชื่อในเรื่องเทพเรื่องวิญญาณนะครับเรื่อง spiritual ต่างๆเนี่ยพวก Ewok เนี่ยเรียกได้ว่าเชื่อหมดใจเลยนะครับผมอย่างที่เราจะได้เห็นกันเนี่ยนะครับว่าพวก Ewok เนี่ยบูชา ซี ทรี พี โอ เป็นพระเจ้าเพียงเพราะว่านะครับ ซี ทรี พี โอ เนี่ยตัวสีทองและสะท้อนแสงนะครับพวกมันก็เลยนึกว่าโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนก้มลงกราบเลยครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับเทพของพวกมันเนี่ยในดาวเอนดอร์เนี่ยนะครับคือเหล่าต้นไม้ใหญ่ที่เป็นบ้านของพวกมันเนี่ยแหละครับเพราะพวกมันเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากต้นไม้เหล่านี้นะครับต้นไม้เหล่านี้เป็นเหมือนแบบผู้ให้กำเนิดพวกมันสามนะครับเคยมีข่าวลือทั่วกาแล็กซี่เลยครับว่า Ewok เนี่ยได้สูญพันธุ์ไปแล้วเนื่องจากการระเบิดของดาวเดสตาร์เนี่ยนะครับทำให้พวกโอ้โหซากปรักหักพังจากบนอวกาศเนี่ยมันร่วงลงมาเป็นดาวตกใส่พระจันทร์เอนดอร์เนี่ยนะครับแล้วทำให้พระจันทร์เอนดอร์เนี่ยเรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยนะครับสูญพันธุ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การนะครับปล่อยข่าวลือของพวกจักรวรรดิเพื่อจะปิดบังความน่าอับอายของจักรวรรดินะครับที่จักรวรรดิเนี่ยเสียท่าให้กับพวก Ewok จึงทำให้พวก Ewok เนี่ยเอาชนะแล้วก็ทำให้เดสตาร์เนี่ยเกิดระเบิดได้ครับผมซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เราก็รู้กันเนี่ยนะครับว่า Ewok ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับผมก็อยู่กันอย่างปกติสุขเลยอันดับสี่นะครับภาษาที่ Ewok ใช้กันเนี่ยเป็นภาษาที่มาจากโลกจริงๆนะครับมีการใช้อยู่จริงๆคือใน Star Wars เนี่ยนะครับภาษาที่ Ewok ใช้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า Ewokese ครับผมแต่ว่า มันเนี่ยถูกนำมาดัดแปลงจากภาษาโลกจริง ซึ่งภาษานั้นเนี่ยนะครับมีชื่อว่าภาษาคาวมิกครับผม มันเนี่ยนะครับเป็นภาษาท้องถิ่นของชนชาติคาวมิกที่อยู่ในประเทศรัสเซียทางตอนใต้นะครับ และก็ได้ถูกนำมาใช้ในเรื่อง Star Wars ดัดแปลงนิดหน่อยกลายเป็นภาษา Ewokese นั่นเอง อันดับ ห้า นะครับผมเรื่องราวของตัว Ewok เนี่ยได้ถูกนำไปทำเป็นหนัง spin-off ถึง สอง ภาคเลยนะครับ นั่นก็คือหนึ่งเลยนะครับ Caravan of Courage ในภาค An Ewok Adventure นะครับ กับ สอง Ewoks The Battle of Endor นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าทั้ง สอง ภาคนี้เนี่ยนะครับ ถูกสร้างถูกผลิตมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ช่วงที่ Star Wars เนี่ยกำลังเรียกได้ว่าบูมสุดๆ เป็น pop cult ที่ดังไปทั่วโลกในตอนนั้นเลยนะครับผม ซึ่งเรื่องราวของมันเนี่ยนะครับ Caravan of Courage เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มนักเดินทางอวกาศเนี่ยนะครับที่ยานมาตกอยู่ที่ดาวเอนดอร์เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูก สี่ คนนะครับผม พ่อแม่เนี่ยถูกสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่ากอแร็กซ์เนี่ยจับตัวไปครับ เรื่องราวมันก็จะเป็นลูก สอง คนเนี่ยนะครับได้ไปร่วมทีมกับ Ewok ที่มีชื่อว่าวิกเก็ตเนี่ยแหละครับผมใช่แล้วครับวิกเก็ตตัวเดียวกับที่โผล่มาในภาค หกเนี่ยแหละครับ ซึ่งภารกิจของทั้ง สาม คนนี้คือการเดินทางไปตามหาช่วยเหลือพ่อแม่ของเด็ก สอง คนนี้นะครับจากอสูรกายกอแร็กซ์นั่นเองครับผมส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ The Battle for Endor เนี่ยเป็น spin-off ภาคต่อนะครับของเรื่องราวภาคเมื่อกี้ครับ ซึ่งมันเป็นการต่อสู้ระหว่างนะครับกลุ่ม Ewok ที่เป็นประชากรบนดาว Endor เนี่ยต่อสู้กับกลุ่มโจร Marauder ครับผมที่บุกมาปล้นพาตัว Ewok พวกนี้ไปเป็นทาสครับ ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม อันดับ หก นะครับ Ewok เนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่อร่อยมากๆ แล้วก็ได้รับการนิยมในการนำไปปรุงอาหารเป็นเนื้อตากแห้งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่คนในกาแล็กซี่เนี่ยนิยมกินมากๆเลย เพราะว่าเนื้อมันนุ่มแล้วก็หอมมากๆนะครับ อันดับ เจ็ด นะครับ สุดท้ายแล้วอันนี้น่าสนใจสุดๆเลยถึงจะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ อย่างที่เราได้รู้กันเนี่ยนะครับในจักรวาล Star Wars เนี่ยจะมีสปีชีส์หลายสปีชีส์เลยนะครับที่สามารถเป็นเจไดได้ส่วนมากเนี่ยก็ต้องเป็นสปีชีส์ที่ทรงภูมิปัญญาระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามี Ewok นะครับหนึ่งตัวได้เป็นเจไดด้วยนะครับผมซึ่งเรื่องราวของมันเนี่ยนะครับไม่ได้โผล่มามากสักเท่าไหร่ครับในหนังสือ Legend เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับได้กล่าวว่าได้มีกลุ่มโจรสลัดเนี่ยนะครับได้มาแอบลักลอบลักพาตัวฝูงอีวอกนะครับเพื่อจะนำไปจับเป็นทาสขายเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับตามดาวต่างๆ แต่ก็ได้มีเจไดคนหนึ่งเนี่ยนะครับได้มาช่วยพวกนี้ไว้ทัน ซึ่งเจไดคนนั้นเนี่ยนะครับเป็นอีวอกครับผมอีวอกที่ใช้ดาบ lightsaber สีฟ้านะครับประกอบกับชุดเนี่ยก็เป็นชุดเจไดสีน้ำเงินครับผมเรียกได้ว่านะครับน่าสนใจมากๆเลยนะเพราะว่าสปีชีส์ sentient แบบอีวอกที่เรียกได้ว่าก็ทรงภูมิปัญญาระดับหนึ่งแต่ก็เป็น primitive อยู่เนี่ยนะครับสามารถเป็นเจไดได้ด้วย เพิ่งรู้นะครับว่า Ewok ก็ Force Sensitive ได้เหมือนกัน วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับ เจ็ด เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับ Ewok ในจักรวาล Star Wars Legend และ Canon นะครับไปแล้วครับผมทุกคนขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World และ Star Wars Day ของพวกเราต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ May the Force be with you ครับทุกคนไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ